วัดโพชัย บ้านสามผง ตำบลสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม เป็นวัดป่าสายธรรมยุตเก่าแก่ อายุมากกว่า 150 ปี มีพื้นที่ 47 ไร่ อยู่ท่ามกลางหมู่แมกไม้น้อยใหญ่ ร่มรื่นเย็นสบาย ห่างจากตัวอำเภอศรีสงครามเพียง 33 กิโลเมตร จากอดีตถึงปัจจุบัน วัดโพชัย มีเจ้าอาวาสมาแล้วนับ10 รูป คือพระอาจารย์เดี้ยง พระอาจารย์เคน พระอาจารย์คำดี พระอาจารย์สอน หลวงปู่เกิ่ง อธิมุตตโก หลวงปู่แดง หลวงปู่บุญมามหายโส หลวงปู่กอง ขันติกโร หลวงปู่เวทมหาปัญโย หลวงปู่แพรจันทโชโต จนกระทั่งถึงเจ้าวาดรูปปัจจุบัน คือพระอธิการเอกอโสโก นับเป็นบุญของชาวบ้านสามผงที่ในอดีต พระเกจิอาจารย์ฝ่ายธุดงคกรรมฐานที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ มาจำพรรษาที่วัดโพชัยแห่งนี้ เพื่อหาวิเวกเจริญจิตภาวนา มีหลวงปู่เสา กันตะสีโล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่เกิง อธิมุตตโก หลวงปู่ตื้ออจลธรรมโม หลวงปู่ศรีลา อิสโร หลวงปู่ฟั่นอาจาโร หลวงปู่เทศเทศรังสี และหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ในวาระที่หลวงปู่เกิง อธิมุตตโก เป็นเจ้าอาวาส ได้สร้างอุโบสถหรือสิม ก่ออิฐโบกปูน ผนังโบสถ์ทุกด้าน มีประติมากรรมปูนปั้นลายไทยประยุกต์ เกี่ยวกับชาดกทางพระพุทธศาสนา และวิถีชีวิตพื้นบ้านที่สวยงามแปลกตากว่าที่อื่น เป็นฝีมือช่างยวนร่วมกับชาวบ้าน รอบอุโบสถจะเป็นระเบียง ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว พุทธศาสนิกชนสามารถเดินชมภาพบนระเบียงรอบๆโบสถ์อย่างมีความสุข ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นพระประธาน
อุโบสถหลังนี้ที่ท่านสร้างขึ้นมา หลังจากที่ท่านมาอยู่ท่านก็อยู่เป็นพระผู้ใหญ่เข้าได้รับการสอบเป็นอุปัชฌายะท่านก็สร้างอุโบสถมาก็มีพระครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ที่บวชเป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านเท่าที่ระลึกนึกถึงได้ก็มีพระราชเมธากรกวีเจ้าอดีต เจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราสุบินท่านเจ้าคุณมหาสุบินท่านก็บวชที่นี่ ส่วนพระราชเมธากรปาน อดีตเจ้าคณะภาค 8ท่านก็บวชบรรพชาอุปสมบทอยู่ที่อุโบสถหลังนี้ หลวงปู่สิงห์ ท่านเจ้าคุณสิงห์เจ้าอาวาสวัดจังหวัดอุดรธานีวัดโพธิสมภรณ์ก็บวชที่นี่ ซึ่งวัดโพชัยเมื่อครั้งที่หลวงปู่เกิ่ง ท่านยังอยู่ก็มีลูกศิษย์ลูกหาหลายองค์ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่มั่นที่มีชื่อเสียงหลายองค์หลายรูปหลายท่าน ได้มาฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นไว้ก็มีที่อาจารย์อาตมาเลือกนึกถึงได้ก็มีหนึ่ง หลวงปู่เทศเทศรังสี หลวงปู่ชอบฐานสโมหลวงปู่ปงกงมาจิรปุญโญ ล้วนแต่ผ่านการฝึกกับหลวงปู่มั่นที่นี่ เมื่อครั้งนั้นก็มีหลวงปู่สิม ซึ่งเป็นสามเณร เรียกว่าสามเณรสิม ก็เจจำพรรษาบวช จำพรรษาอยู่ที่นี่ ก็เป็นเณรที่นี่ก็มากมายหลายองค์ที่เดินธุดงค์ผ่านมา ซึ่งเราก็ นับเท่าที่ได้ ก็ที่มีชื่อเสียงที่เราเลือกถึงได้ก็มีหลวงตามหาบัว หลวงปู่ชอบ หลวงปู่ล่าเขมปัตโต หลวงปู่แว่นธนปาโล ล้วนแต่เคยผ่านสำนักวัดโพธิ์ชัยทั้งนั้น ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่มาก
ภายในวัดโพชัย ยังมีพระอริยเจดีย์สีสามผง บรรจุอธิธาตุหลวงปู่เกิง อธิมุตตโก อดีตเจ้าอาวาสและอธิธาตุบูรพาจารย์สายกรรมฐาน หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอริยเจดีย์สีสามผง มีความสูง 13 เมตร ฐานแปดเหลี่ยม ลักษณะทรงระฆังคว่ำ บนยอดสุดบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากนั้นในบริเวณวัดยังมีหอพระไตรปิฎกห้องสมุดกลางน้ำ เป็นอาคารหกเหลี่ยมสองชั้น ศาสตราจารย์พิเศษดร.อาบนคฉัตรลูกศิษย์หลวงปู่เกิง อธิมุตตโก ปูชนียบุคคลของบ้านสามผง เป็นผู้ออกแบบและดำเนินการสร้าง วัดโพชัยบ้านสามผงตำบลสามผงอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ดินแดนแห่งพุทธธรรม ที่มีความสำคัญยิ่ง ในการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความดี ของพระพุทธศาสนา ที่เราต้องหวงแหนรักษาไว้ให้คงอยู่สืบไป
DJ Erwin.